หมายเลขสิบสองเด็กชายโจวี่ฟรานแอมเพลชื่อเล่นน้องโจวี่ อี พี ประชายธรรมประพลปรังกลางชื่อเล่นน้องแทนประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งส่งเข้าประกวดครับ
ประถมสามทับสองส่งเข้าประกวดค่ะ
หมายเลขยี่สิบเด็กชายนวพรศรีโพชื่อเล่นน้องบูมประถมศึกษาปีที่สามทับสามส่งเข้าประกวดครับ
และหมายเลขยี่สิบเอ็ดเด็กชายทีคทัศน์จงศิริน้องเซียน อี พี ประถมสามส่งเข้าประกวดค่ะ
ของอย่างนี้มันไม่แน่นอนอยู่แล้วมันต้องลองเสี่ยงดู นะครับสิบบาทเท่านั้นนะครับสิบบาทสิบบาทเท่านั้น
วันนี้นะคะทั้ง ยี่สิบเอ็ด หมายเลขนะคะมาด้วยชุดสูทและทักซิโดหล่อเท่น่ารักมากๆเลยนะคะ
นะครับอีกนิดนึงนะครับในส่วนของลูกโป่งนะครับด้านหน้าเราเป็นไฟนะครับเพราะฉะนั้นในลูกโป่งมันจะมีแก๊สอยู่นะครับเพราะฉะนั้นฝากนิดนึงในเรื่องของลูกโป่งอย่าใกล้ไฟนะครับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะ ให้ผู้เข้าประกวดทั้ง ยี่สิบเอ็ด หมายเลขนะคะก้าวขึ้นมาข้างหน้านิดนึงค่ะ
ขออภัยนะครับ สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา
อ่าเวทีค่ะลูกมาจะได้เห็นเท่ากันทุกคนนะคะ
นะครับ ตรงนี้มานิดนึงนะครับ ขยับตามมาขยับตามมาครับ
อ่าแม่อยู่ตรงไหนคะส่งลูกโป่งและบัตรกำนัลได้เลยค่ะ
จับน้องไว้ด้วยมัดมัด
สำหรับการประกวดในรอบต่อไปนะคะผู้ปกครองท่านใดที่ยังไม่ได้จองบัตรกำนัลนะคะสามารถจองบัตรกำนัลได้ที่บริเวณแป้นบัสนะคะด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ
ในส่วนของบัตรกำนัลเรายังมีอยู่ในส่วนของแป้นบาสด้านหน้านะครับนี้ตอนนี้ผู้ปกครองท่านใดยังสั่งจองได้อยู่นะครับย้ำนะครับเรายังสั่งจองได้อยู่ในส่วนของบัตรกำนัลนะครับที่อยู่
ยังมีอีกไหมคะลูกโป่งและบัตรกำนัลนะคะ สำหรับราง ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญ
เป็นกระปุกออมสินนะครับเป็นกระปุกออมสินน้องหมีนะครับ
การประกวดนะคะก็จะมีทั้งสิ้นหกรางวัลด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัล
รองชนะเลิศอันดับสี่ได้
ได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ
ฮะ สองร้อย
หมายเลขสี่เด็กหญิงชนิตามันทุศิลป์ชื่อเล่นน้องพลอย อี พี ประถมสี่ หมายเลขหกเด็กหญิงรักชนกประเมศรีชื่อเล่นน้องน้ำหอม ประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งส่งเข้าประกวดครับ
หมายเลขเจ็ดเด็กหญิง
หมายเลขแปดเด็กหญิงฐานิตากีรติภัทรกุลชื่อเล่นน้องแพรวประถมศึกษาปีที่ห้าทับสามส่งเข้าประกวดครับ น้องผู้กันประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งส่งเข้าประกวดครับ หมายเลขสิบสองเด็กหญิงสิริรัตน์ทองรวม ชื่อเล่นน้องสองประถมศึกษาปีที่หกทับสามส่งเข้าประกวดครับ ที่สองก็คือตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่สี่จนถึงประถมศึกษาปีที่หกนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ขอประชาสัมพันธ์เพิ่ม
ในช่วงนี้นะคะให้ผู้เข้าประกวดทั้งสิบสามหมายเลขนะคะรับลูกโป่งและบัตรกำนัลได้ค่ะ
ผู้ปกครองที่ประสงค์จะให้บัตรกำนัลและลูกโป่งนะครับ ระวังไฟนะลูกระวังไฟนะครับ
รอบนี้รอบเดียวเท่านั้นนะคะยังมีอีกหรือเปล่าคะในส่วนของบัตรกำนัลและลูก เคยเห็นเด็กๆในชั้นเรียนนะคะมาสเตอร์
คือ
หน้าตายังมอมแมมอยู่เลยแต่วันนี้เป็นเจ้าหญิงทุกคนเลยสวยน่ารัก
ใช่นะครับ ครูประจำชั้นบอกขอถ่ายรูป
สำหรับการประกวดในรอบต่อไปนะคะจะเป็นระดับช่วงชั้นที่สองชายผู้ปกครองท่านใดที่ยังไม่ได้จองลูกโป่งหรือบัตร จะเห็นได้ว่านะคะปีนี้นะคะนักเรียนในแต่ละระดับชั้นนะคะให้ความร่วมมือในกิจกรรมการประกวดดีมากบางห้องใช่ค่ะ
ครับในส่วนนี้เรา
จำหน่ายไปหมดแล้วครับ
ต่อไปเป็นรางวัล หนูน้อย acn ประจำปี สองพันสิบเอ็ด หญิงนะครับระดับช่วงชั้นที่สองนะครับ
สิบบาทเท่านั้นครับ
ที่เหลือพาน้อง
จะเป็นผู้โชคดี
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับ ค่ะขอขอบพระคุณคุณไพฑูรย์รังสิโรจน์นะคะกรรมการ